ครับก็ อรุณสวัสดิ์นะฮะเช้าของการเดินทางวันที่ 11 นะฮะเมื่อคืนหนาวโคตรๆนะฮะ คือหนาวมากนะฮะนอนไม่ค่อยหลับนะฮะเรามาดูกันนะฮะนี่คือบรรยากาศของความหนาวเหน็บนะฮะสาเหตุทำไมมันหนาวเหน็บแม่งหิมะตกเว้ยเฮ้ย โอ้ยนี่ครั้งแรกนะฮะครั้งแรก อุ้ยหิมะตกแม่งขาวโพลนไปหมดเลยทั้งหมู่บ้านเลยอะ โอ้ยแม่งนี่ครั้งแรกนะโอ้ย โอ้ยนี่แม่งหิมะตกนะฮะดูดิ ดูดิ โอ้โหหิมะหิมะหิมะกูไม่ไปไหนแล้ววันนี้ไปก็ไปไม่ไหวนะโอ้โหสลักเฮโย โอ้ยเดี๋ยวขอไปเก็บภาพบรรยากาศก่อนนะฮะนี่แม่งครั้งแรกหิมะตกโอ้โห สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวไปเก็บภาพก่อนนะฮะ ตอนนี้นะเวลา 10 โมงแล้วนะฮะเอ้ย9 โมงแล้วนะอุ้ยสุดยอดมากคุณ โอ้ยสุดยอดมากอะ เดี๋ยวยังไงไปเก็บภาพก่อนนะครั้งแรกนะของบอลพาเที่ยวนะได้สัมผัสหิมะตกนะอุ้ยเย็นเย็นเย็น หิมะ
So do you write for just for the web magazines or for websites or
No, for myself only. I write what I want to write.
not about travel or just
No, not about marketing, not everything, not just for what I want to write.
no, yeah, yeah,
I write
yeah, yeah,
a diary.
yeah.
โอเคฮะเอาเป็นว่ามื้อเช้านี้เดี๋ยวขอทานข้าวนะฮะกับครอบครัวคุณพอลนะฮะแล้วก็หนูๆที่น่ารักทั้งสองคนนะฮะโชคดีมากนะกับอากาศหนาวๆนะฮะแล้วก็เช้าอุ่นๆนะครับเดี๋ยวยังไงกินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเซียราวนะฮะดูรอบๆสุดยอดแล้วเดี๋ยวว่ากันบ๊ายบาย อุ้ยหิมะหิมะหิมะ อุ้ยเด็กไม่เคยเห็นหิมะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยนี่มันยังตกอยู่เลยคุณ แต่ว่าตกไม่ค่อยหนักละ อุ้ยเย็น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  อุ้ยแม่งขาวไปหมดเลยอะทั้งเมืองอะ อู้ สุดยอด โอ้ยสลักให้โย เฮ้ยคนแถวนี้เขาจะหาว่าเราบ้ากันหรือเปล่าเนี่ย วู้ สุดยอด โอ้ย หิมะหิมะ โอ้ สุดยอดอะโคตรฟินอะหนาวมากนะฮะ โอ้ยสุดยอดมาก ขาวโพลนไปทั้งเมืองเลยอะ ดูดิ อันนี้นะพักที่นี่นะ อุ้ยมีขี้ด้วย Hi. First time to see snow. <laughs> Yeah, my first time. <laughs> Oh, excited. <laughs> I'm from Thailand. <laughs> Yeah, in Thailand no have snow. <laughs> Yeah, very cold. Woo. Woo. แม่งคุ้มแล้วทริปนี้แม่งโคตรคุ้มอ่ะ นี่ขนาดมาได้แม่งวันที่ 11 เท่านั้นนะฮะ โอ้ยสุดยอดอ่ะ โอ้ music นะฮะ นึกถึงหนังเกาหลีเลยอ่ะ บ่ายโมงแล้วนะฮะ อากาศยังหนาวเย็นอยู่เลยอะ หลายคนสงสัยนะฮะว่า บอลมาเที่ยวคนเดียว <laughs> ทำไมแม่งมีรูปตัวเองแล้วแบบถ่ายโคตรไกลนะกล้องมันตั้งอยู่ชั้น2นู่นน่ะ <laughs> Wi-Fi มันมาถึงนะฮะ More โอเค โอ้โหสัตว์มันก็อยู่กันได้นะ คือวันนี้นะฮะ ก็ ติดอยู่ที่นี่ <laughs> สมใจอยากแล้วไอ้บอลแม่ง <laughs> อยากอยู่ใกล้ภูเขาหิมะนะฮะสุดท้ายแม่งเจอหิมะตกนะฮะ หิมะล้อมตัวอยู่เลยเนี่ยกลายเป็นว่าจะเดินไปต่อก็ไม่สะดวกนะฮะเอาเป็นว่าเราก็พักที่นี่อีกวันหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวดูอากาศวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะแต่จริงๆแล้วมันก็พอเดินได้นะฝรั่งเขาก็เดินไปนะฮะแต่ว่า เราไม่รีบนะเราก็นานๆนะจะเจอเมืองที่แบบหิมะตกพอดีนะฮะก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศนิดนึงนี่ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกหยุดตกแล้วนะ ก็โอเคนะฮะก็เดี๋ยว ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนู่นนี่นั่น โอเคครับ ก็อยู่ที่เมืองที่แม่งอีกเมืองหนึ่งโคตรประทับใจอ่ะแต่แม่ง <laughs> เหี้ยแม่งหนาว <laughs> คืนนี้คืนหนึ่งโอเค โอ้ยสวยมากอะ ฟินมากนะฮะ ไม่คิดเหมือนกันนะว่าการที่จะไป ดูภูเขานะฮะยอดภูเขานะฮะสุดท้ายนะฮะ เราจะได้สัมผัสบรรยากาศที่ ยังไม่ทันถึงปลายทางเลยนะฮะแต่ว่าอลังการโคตรๆนะฮะ โอ้ขาวโพลนไปหมดเลยนะ นี่เพิ่งแค่วันที่11เท่านั้นนะฮะ ปากแข็ง <laughs> พูดไม่ค่อยได้ โอเคฮะ สุดยอด ครับก็ ตอนนี้นะฮะ1 ทุ่มแล้วนะครับ ก็กินข้าวเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ นี่ฮะได้ผ้าห่มมาแล้วนะฮะ นี่ครับ คือเมื่อเช้านะฮะไปบอกเขาไงว่าถ้าไม่มีผ้าห่มให้นะ <laughs> เหี้ยกูจะไม่นอนแล้วกูจะย้ายที่พักนะ <laughs> เขาก็เลยเอาผ้าห่มมาให้นะแต่แม่ง เอาไม่อยู่นะฮะเพราะว่าข้างนอกเนี่ยครึมๆอีกแล้วนะฮะแล้วอากาศหนาวมากคุณคิดดูนะตะเกียนะ ควันออกปากอะขนาดอยู่ในห้องนะ ผมก็เลยว่าคืนนี้กูไม่รอดอีกแน่เลยนะต่อให้มีผ้าห่มมาก็เหอะ คือชั่วโมงนี้นะ <laughs> กูใส่กางเกง2ตัวเกิดมาแม่งไม่เคยนอนใส่กางเกง2ตัวนะ <laughs> ถุงเท้าอีก2คู่นะฮะแล้วเสื้อเนี่ย <laughs> จริงๆเนี่ยเมื่อคืนนะเสื้อแขนยาว2ตัวนะฮะแล้วก็ไอ้เสื้อตัวนี้อีกตัวนึงเป็น3นะแม่งเอาไม่อยู่ <laughs> นะฮะก็เลยใส่เสื้อยืดอีกตัวหนึ่งนะคือตอนนี้แม่งหมดสต็อกเลย <laughs> กางเกงนะถุงเท้านะเสื้อคือแม่งหมดสต็อกเกลี้ยงนะเหลือแค่ชุด trekking นะที่มันเปื้อนเหงื่อนะใส่มาหลายวันแล้วก็ไม่ได้ซักนะก็เลยปล่อยมันไว้ตรงนั้นแหละไม่เป็นไรนะเราเอาเท่าที่แบบอันไหนพอใส่ได้ก็ใส่นะ ก็โอเคครับหวังว่า <laughs> คืนนี้ ไอบอลนะฮะต้องรอด นะครับตามนั้นเดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะฮะมารอดูกันว่าพรุ่งนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงเราจะไปเมืองไอ้ที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่เมื่อวานได้หรือเปล่านะค่อยว่ากันนะโอเคครับ ราตรีสวัสดิ์ คุณไหน แม่งกูนอนตั้งแต่ทุ่มกว่านี่แหละ <laughs>